จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาไปมาเที่ยวตลาดดอนแขนเด้อค่ะมื้อนี้ สิพาไปชมตลาดมาเด้อค่ะ ไปชมตลาดน้ำกันมื้อนี้สิไปหาของไปซื้อของเฮ็ดปลาร้าบอง หาข่าหาตะไคร้ ตามบ้านเฮามันหายากค่ะมื้อนี้ต้องเลยมาดอนแขน ตลาดดอนแขนเป็นตลาดขนส่งของราคาถูก มื้อนี้สิพามาเที่ยวตลาดค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวตลาดน้ำกันค่ะ มาไปเที่ยวตลาดดอนแขนกันค่ะ สิพาไปย่างเบิ่งหาหัวข่าหาตะไคร้ เพราะว่ามันออกเที่ยงแล้วคนบ่ค่อยหลาย หลายก็สิหลายยามมื้อเช้าแต่มันยามเว็นมันคนหาง อย่างงาม มีแตงมีฟักทอง ไข่ ยังบ่ได้ปลูกหัวข่าเลย ข้าวโพดก็มี
ยามมื้อเช้าสิหลายกว่านี้เด้เนาะ
ยามมื้อเช้าสิหลายยามเขากำลังเอามาส่ง
อ๋อ นี่คือเขามาส่งกันบ่
เออ เอาของมาส่ง จะหาหัวข่า ลงมาเบิ่งสับปะรดค่ะ มาส่งเขาเลยค่ะ ราคาถูก ถุงละ 100ค่ะได้ตั้งหลายหน่วย ถุงละ80 บาทก็มี70 บาทก็มี50 บาทก็มีแล้วแต่เกรดของสับปะรด30 บาทยังมีเลยนั่น ขนาดเป็นกล่อง กล่องลูกละ15 บาท ลูกละ13 บาท ลูกละ16 บาท ถุงละ40 บาท นี่ถุงละ40 บาท
ถามแม่ค้าเบิ่ง
ส่งมะนาว ตรวจกับ ขนม แอปเปิ้ล
หอมหัวใหญ่ โอ้ ได้ อุ๊ย
มันแก้วมันเค็มมัน อันนี้มันเป็นมัน มันอ่อนมั้ง มันอ่อน ไปเบิ่งฟังพุ่นก่อนค่ะ ฟังพุ่นกับนี่ค่ะ หลาย เดี๋ยวยางเที่ยวเบิ่งก่อน ถามเบิ่งราคาหลายๆหม่อง
อันนี้ขายจังไดเนี่ยครับ อ๋อ
เขาไปซื้อมาแล้วเขาพักไว้พักไว้
10 โลเหรอ 10 โล 250 เจ้านั้น 300 เจ้านี้ 250
เอา
นี่เอาข่าไปเฮ็ดปลาร้าค่ะ 10 โล เจ๊
เอาหยังอีกบ่
10 โล ได้ราคาข่าบัดนี้ หลังจากที่หาอย่างยากพอแล้วบัดนี้ บ่ต้องหายาก ได้ราคาข่าบัดนี้ ตั้งใจมาเอาข่าโดยตรงเลยบัดนี้ อย่างงามเลย ใผอยากได้หยังหาบ่ได้ หาซื้อยาก คือมาหาดอนแขวนเด้อค่ะ อย่างหลายเลย มีทุกอย่าง ขนาดยามเว็นนี่คนห่างเหรอเด้ ปกติยามมื้อเช้าบ่มีบ่อนย่างเลยค่ะ ยามมื้อเช้าเขาจะเอาของมาส่งหลาย มันเป็นจุดศูนย์รวมสินค้าเกษตรราคาถูก เป็นจุดศูนย์รวม ผู้ใดได้หยังมาบ่มีบ่อนขายก็มาขายนี่ ผู้ใดหาหยังบ่ได้ก็คือมาได้ตลาดนี่ มาเที่ยวเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ลองมาเบิ่ง ตลาดนี่ขายง่าย ขายคล่อง ซื้อง่ายขายคล่องอย่างหลาย อยากได้หยังก็ง่าย เวลามีงานบวชงานบุญงานหยังก็มาเอาแต่นี่แหละค่ะ